แนวการไฟป่าที่ว่าถ้าจะให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อย่างเดียวนะครับทำไม่ไหวทำไม่ทันเพราะว่าพื้นที่ป่าตรงนั้นเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าไร่ด้วยกันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ชาวบ้านเนี่ยหันมามีน้ำใจช่วยเหลือชาวบ้านอีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นการร่วมกันปกป้องพื้นที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินของพวกเขาด้วยติดตามกันกับคุณจุฑามาศผูกโพครับ
ค่ะ
เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าสันทรายในตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามหมื่น ไร่ ทุกปีจะมีปัญหาไฟป่าเกิดขึ้น ทำให้ชาวบ้านร่วมกับอาสาสมัครป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ช่วยกันถางหญ้ากำจัดวัชพืช และทำแนวกันไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าแล้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีกิ่งไม้แล้วก็ใบไม้ร่วงหล่นลงมาค่ะ ชาวบ้านที่นี่เขาก็เลยออกมาช่วยกันทำแนวกันไฟป่านะคะ ซึ่งก็จะทำสองบริเวณด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเป็นบริเวณลำห้วยนะคะ แล้วก็บริเวณสันเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในช่วงประมาณสักปลายปลายเดือนกุมภาแล้วก็ต้นเดือนมีนานะคะ ชาวบ้านที่นี่ก็จะออกมาทำแนวกันไฟป่าอีกรอบนึงค่ะ เนื่องจากใบไม้นะคะ ก็จะเริ่มร่วงหล่นลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
พื้นที่ตำบลแม่แฝกใหม่พบปัญหาไฟป่าเกิดจากทั้งฝีมือมนุษย์และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี สร้างความเสียหายต่อระบบนิเวศ ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเป็นอันตรายและกระทบกับแหล่งอาหาร หรือที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า จึงต้องช่วยกันทำแนวกันไฟป่าล่วงหน้า เพื่อจำกัดพื้นที่ และควบคุมไฟป่าได้ง่ายขึ้นค่ะ
ในเขตพื้นที่ของตำบลแม่แฝกใหม่นะครับ ก็ปัญหาก็เรื่องไฟป่าก็มีทุกปีครับ แต่มีจำนวนปริมาณที่ วัดจากฮอตสปอตเนี่ยลดลงทุกปีครับ เพราะว่าเรา ดึงมวลชนชาวบ้านที่ไปหาของป่าเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการที่ ทำแนวกันไฟเข้าป่าไปไม่ต้องจุดไฟเผา แล้วก็ให้ความรู้ในด้านทฤษฎีแล้วก็ เอามาฝึกปฏิบัติด้วยกัน
การสร้างแนวกันไฟจะทำตามมาตรฐาน ซึ่งมีความกว้าง แปด เมตร ระหว่างพื้นที่รอยต่อเขตป่าสงวนแห่งชาติ และพื้นที่ทำกินของชาวบ้านค่ะ
ไม่ให้ให้กว้างออกข้างละแปดเมตรเออกว้างออกไปนะแปดเมตร แล้วก็ทำเป็นแนวตรงไปเนาะครับแล้วแล้วแต่ระยะนะครับแล้วแต่ระยะ ของภูเขาว่าเราจะเอาระยะไหนแล้วเขาทำให้มันชนกันเพื่อกันไฟมันจะลุกลามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
การบริหารจัดการในพื้นที่ได้กำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจากการถอดบทเรียนปีที่ผ่านมานำมาปรับใช้ด้วยการบูรณาการแบบเบ็ดเสร็จเพื่อแก้ไขปัญหาเป็นไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงไฟป่านะครับพอเป็นระยะช่วงไฟป่าเนี่ย เราก็จะมี การจัดชุดเคลื่อนที่เร็วของของฝ่ายปกครองเองนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับการสนับสนุนในส่วนของรถยานพาหนะต่างๆ จาก ภาคเอกชนในพื้นที่นะครับ ก็ในพื้นที่ของตำบลแม่แฝกแม่แฝกใหม่เนี่ยเขาก็สนับสนุนพวกยานพาหนะต่างๆเข้ามา แล้วก็เรามีการจัดชุดปฏิบัติการเพื่อที่จะเข้าถึงจุดฮอตสปอตนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งมีแนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยเฉพาะจุดที่มัน เกิดฮอตสปอตบ่อยๆ ไฟไหม้ซ้ำซากอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งมันเป็นพื้นที่เสี่ยงที่สามารถเข้าถึงได้ เราก็บูรณาการนะครับ แล้วก็กับภาคส่วนต่างๆ กับพี่น้องชาวบ้านด้วยอย่างอย่างวันนี้ครับก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งก็คือเราเราก็ได้มาจัดทำแนวกันไฟนะครับเพื่อที่จะเป็นให้ให้ให้หนึ่งคือเป็นแนวกันชนเวลามีเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยก็จะตัวเนี้ยจะเป็นช่วยตัวช่วยในการดักบล็อกไฟไม่ให้ไม่ให้มันลามไปไปเป็นวงกว้างขยายมากกว่านี้ได้
ลดลงนะผมถือว่าลดลงจากปีที่แล้วปีเอ่อหกสี่กับหกสามเนี่ย ลดลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่ฮะก็ก็ปีนี้ก็ยังยังหวังว่านะฮะก็ทางรัฐบาลก็จะให้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างอย่างน้อยนะฮะอย่างน้อยรวมทั้งพื้นที่เผาไหม้ด้วยหมายความว่าบางทีพื้นที่เผาไหม้เล็กๆเนี่ยจุดฮอตสปอตไม่มันไม่ขึ้นแต่พื้นที่เผาไหม้ก็ลดลง เมื่อก่อนมีบางช่วงนะฮะที่เคยไหม้ถึงเกือบสามล้านไร่นะ ปีแล้วก็เหลือแค่ประมาณสักหก หกแสนไร่เนี่ยก็โดยโดยภาพรวมของจังหวัดนะคิดดูว่าหกแสนไร่จากแปดล้านไร่นะผมก็ถือว่าลดลดลงจำนวนมากครับ โดยหลักๆของเราที่นี่จะเป็นเครื่องเป่าลมนะฮะเครื่องเป่าลมแล้วก็เป็นเอ่อ เอ่อครอบคือไอ้ที่เป็นอีกด้านหนึ่งคล้ายๆจอบด้านหนึ่งคล้ายๆคลาดแล้วก็จะมีพวกเอ่อ ตัวคลาดจริงๆก็มีแล้วก็เป็นใช้ไอ้ ไม้ไผ่ได้ไอ้ ไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยมันจะเบาหน่อยเวลานั้นก็จะกวาดกวาดทำแนวกันไฟก็ได้กรณีไฟมาเราก็ กวาดห่างๆได้ครับ
การจัดการเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านเก็บใบไม้และกิ่งไม้แห้งนำไปใช้ประโยชน์แทนการเผา โดยการนำไปทำเป็นจานใบไม้และใบไม้อัดก้อนทำเป็นปุ๋ย ส่งขายให้กับหน่วยงานที่รับซื้อ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมค่ะ
ก็ก็เลือกทุกไซส์อ่ะ เพราะว่ามันมีสองอย่างใบทำใบใหญ่กับใบเล็กค่ะ ใบใหญ่ก็เอาจานใบใหญ่ก็เอาใบใหญ่ทำนะ นี่จ้ะ
ต้องรู้ไหมคะว่าใบ ใบจะต้องสมบูรณ์ขนาดไหนเราดู
ค่ะใบ ใบใบนี้เรา ถ้าถ้าเราจะทำ ถ้าใบไม่สมบูรณ์เราจะเอาไว้ตรงกลางตรงกลางครับเพราะว่ามันใช้อยู่ สี่ใบ สี่ใบที่อัด เอาใบที่มันหล่นๆเนี่ย เผื่ออัน จะได้ ช่วยในการลดการเผาด้วยเนาะ เพราะว่าเก็บไป มันก็ เวลามันหล่นเยอะๆมันก็ไม่มีการเผา
จากการตรวจสอบจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนปีที่ผ่านมาพบว่าปัญหาเกิดไฟป่าลดลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งเกิดจากการให้ชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหา โดยเน้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ งดเว้นการเผาพื้นที่การเกษตร และเศษวัสดุทุกประเภทค่ะ